สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับอาจารย์ศิรินทร์ ศิษย์โหรฟันธง กับการพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำวันที่ 19-25 กุมภาพันธ์ 2566 การเงิน ช่วงนี้คุณจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือการลงทุนค่อนข้างมากนะคะ เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็คือดาวอาทิตย์ แม้จะโคจรอยู่ในเรือนมรณะ แต่สัมพันธ์กับการทำงานและการได้รับผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะคะ เปรียบประดุจได้กับ เป็นการหว่านพืชเพื่อรอผลในอนาคตนั่นเองนะคะ ฉะนั้นขอให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์อดทน วางแผนบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดี ผลที่จะได้รับตอบแทนมาในอนาคตนั้น จะทำให้คุณหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวค่ะ การงาน ในช่วงนี้การงานถือว่ามีความโดดเด่นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมเมตตาให้ความสนับสนุนดวงชะตาของคุณเป็นอย่างดีในช่วงนี้ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนภพสุภะนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และได้อัมพุอุดมเกณฑ์ แปลว่าทำอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมสนับสนุน ถ้าเป็นในเรื่องที่ถูกต้องและเป็นเรื่องที่ดีงาม และยิ่งในเฉพาะช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์อยู่ไม่ติดที่ต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยสัมพันธ์กับในเรื่องการทำงาน เพราะมีภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากมายหลายด้านที่ต้องบริหารจัดการนะคะ แต่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพุธและดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา แปลว่าหากคุณมีเรื่องการนัดหมายการตกลง ต้องระมัดระวังความผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะคะ หรือเอกสารที่สำคัญต่างๆ ควรตรวจสอบให้รอบคอบให้ละเอียดถี่ถ้วน เพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดจากความประมาท เกิดขึ้นได้จากความเผลอเลอนะคะ การงานกำลังรุ่ง สิ่งที่จะช่วยเสริมมงคลให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ให้มีการหน้าที่การงานที่ปังมากยิ่งขึ้น คุณควรจะบูชานะคะ เหรียญพระศิวะนาฏราชนะคะ และ เหรียญเทวดาพระราหูเทวีโชคนะคะ มาติดตัวประจำตนเอาไว้เพื่อเสริมสิริมงคลในเรื่องหน้าที่การงานโชคลาภและความสำเร็จ ในเรื่องความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังรักกันดีอยู่ แต่ต่างคนต่างยุ่งจนไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ฉะนั้นควรหาโอกาสหาเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกัน ดูหนังฟังเพลง ทานอาหารอร่อยๆร่วมกันนะคะ อะไรก็ว่าไป ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้เนื้อหอมเสน่ห์แรง มีคนเข้ามาให้เลือกมาก เรียกว่าเป็นช่วงหล่อสวยเลือกได้นะคะ ศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน ดูให้ดีๆ ไม่ต้องรีบเลือก ไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวตัวแทนของสายตา หัวใจ หรือโลหิตนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้ระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับดวงตาได้เป็นพิเศษ เช่นเจ็บตา ตาอักเสบ ฝุ่นเข้าตา ตากุ้งยิงนะคะ ฉะนั้นหมั่นดูแลรักษาความสะอาดสุขอนามัยของดวงตาให้มากในช่วงสัปดาห์นี้ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ได้รู้ได้วางแผนได้ระมัดระวังตัวเอาไว้นะคะ เพื่อการเตรียมตัวในการดำเนินชีวิต สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ